มาขอบคุณ FC จากชลบุรีพร้อม ที่ขายรถให้อ้าย
อืม
นะให้อ้ายเอามาต่อมือต่อตีน
อืม
<laughs> นะ FC จากชลบุรีก็ทักเข้ามาไอ้เสมรถอ่าผ่อนได้สามปีแล้วอยากจะขายนะก็เหลือเงินกลับนะไอ้ก็ปิดเล่มให้นะไอ้เสมรับปิดไฟแนนซ์ให้เด้อ
ครับ
นะจังหวัดไหนก็ช่างส่งรถเข้ามาเช็คได้เลย รับปิดไฟแนนซ์ให้นะเหลือเงินกลับเท่าไหร่ส่วนลดเท่าไหร่ให้ลูกค้าไปเลยนะส่วนลดเท่าไหร่พี่ให้ลูกค้าไม่ได้เก็บส่วนลดจากไฟแนนซ์นะสามารถเช็คยอดปิดอ้ายอ่าปิดให้อ้ายปิดเล่มให้ทันทีนะบ่แม่นว่าเอามาแล้วก็มาผ่อนต่อขายได้ค่อยปิดเล่มอันนั้นบ่แม่นเด้
อืม
<laughs> ซื้อรถต้องปิดเล่มให้ทันทีนี่ FC จากชลบุรีขายให้นะเราเรามักเราบอกว่าไอ้เสมคอยติดตามเจ้ามาดูแล้วรถคอยบ่ค่อยได้ใส่คอยสิขายให้เจ้าเอาไปต่อมือต่อตีน <laughs> โอ้ยมักแห้งนะ <laughs> อ้าวรถสวยๆแน่นอนนะได้ตังค์ไอ้เสมแน่นอน
อืม
เออทำไมถึงได้ตังค์ครับ
ทำไมครับ?
เอาพี่ซื้อดิครับ <laughs> รถไม่สวยไม่ได้กินตังค์ไอ้อย่างแน่นอน
เออ
โอเคไหมถ้ารถสวยอยากเช็คราคา ซื้อแพง ติดต่อหาไอ้เลยครับ
อา
ได้ตังค์ไอ้เสมแน่นอน
ได้แท้แน่นอน
เออถ้ารถสวย
ครับ
<laughs> แต่ถ้ารถไม่สวย
อืม
อย่าหวังจะได้ตังค์ไอ้
เออ
เพราะว่าไอ้ไม่ซื้อ
อา
<laughs> โอเคปะ
โอเค
เอาเชฟปีสองพันสิบเจ็ดปีดาวผ่อนเท่าไหร่ปีแรก
ห้าพัน
ห้าพันปีสิบเจ็ดเลขไหมหนึ่งแสนสามหมื่นโลโอ้ยมันมืดมันคือล้วงยากเลยวะ
ครับผม เปิดแล้ว
โลเปิดแล้วนะเออ มันล้วงค่อนข้างยากนะ
อา
เออไม่ค่อยถนัดไงตอน
ไม่เหมือนอีกอย่าง มืดแค่ไหนก็เสียบถูก
ดูครับพี่น้องสวยกริบเลย ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น ห้าพัน ครับนาแม็กเวล โอ้โหเจ้าของรถดูอยู่คอมเมนต์เลยเด้อ
ครับผม
เออสวยงามสวยงามจบศูนย์บาททุกอาชีพเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมประมงประมงทุกอาชีพฟรีดาวบัตรประชาชนใบเดียวเรื่องเงินดาวไม่ต้องพูดแสนกว่า <laughs> หยอกหยอกหยอก
ขนาดเลยบ่อ้าย
ฟรีดาวฟรีดาวดาวแสนกว่าซื้อเงินสดเท่านั้นเนาะ
อืม
เอาวิธีการจอง add ไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์ add เข้ามาส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามาอ่ะลบลบลบ สามอย่างแค่นั้นเดี๋ยวไอ้เดี๋ยวเรื่องให้นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่งจะขายรถซิ่งขายรถบ้านจะซื้อจะขายจะแลกจะเปลี่ยนจะเทิร์นจะรีไฟแนนซ์จะซื้อประกันหรืออะไรก็ช่าง เรื่องรถ
นึกถึงอ้าย
ไว้ใจไอ้เสมนึกถึงไอ้เสมแต่ว่าไม่ใช่ไปดูรถอีกร้านหนึ่งแล้วโทรหาไอ้เสมว่าไอ้เสมรถร้านนี้มันชนมาไหมรถอะไรเออแค่กูหารถกับพ่อแห้งเลยพี่น้องเด้อจะปรึกษาหลาย
อ่า ไปเซ็นมาแปดครั้งผม เอส ซี พี่เสมครับ ครั้งที่เก้าช่วยผมหน่อย
เอซีไอ้เสมครับผมส่งรูปเข้าไปในไลน์ให้พี่ดูให้ผมหน่อยครับรถสวยไหมไอ้ไอ้เราดูไอ้รถก็สวยปกติดีครับ โอเคครับขอบคุณครับพอดีผมจะไปซื้อรถร้านข้างๆ
เออ
เออโอเค แก้ว อันนี้ก็ดูให้ได้ถ้าว่างก็ดูให้ได้แต่อย่าโทรจี้บ่อย
อืม
นะอย่าโทรจี้โทรยี่สิบกว่าสายเห็นไหมครับโทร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 นะดูให้ได้ครับไม่ได้หวงความรู้หรืออะไรนะแบ่งปันกันแต่อย่าโทรจี้บ่อยพอดีไอ้รีวิวรถอยู่นะถามเรื่องเต็นท์อื่นถามได้รถสวยหรือไม่สวยนะถามนั่นถามนี่ได้แต่เรื่องบางเรื่องไอ้เขาบอกไม่ได้นะบางทีไปบอกว่าเอ้ยรถไม่สวยรถชนไปว่ารถเขาไม่นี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 ่ไม่ทำนะสวยไม่สวยจะบอกจะบอกว่าสวยเออถ้าไม่สวยก็จะอ่านไม่ตอบ
เออ
โอเคนะ
โอเค
อ้าวขอบคุณ เอฟ ซี จากชลบุรีที่ขายให้ ออกรถศูนย์บาทบัตรประชาชนใบเดียวแชร์ไปวัยรุ่นแก้ว